สวัสดีครับ ครับ
ลองเด็ก
เขาเลี้ยงหนูนะ
พี่ รอหนูด้วย หลังต่อไป
ที่ก็ได้ไก่ได้นี่
ก็ส่วนมากก็จะเลี้ยงไก่อยู่ตัวหนึ่ง หนู ครับ
หนูหนู
หนูนา
เลี้ยงหนูพุก
เลี้ยงหนูด้วย
หนูนาตอนช่วงนั้นเนาะเป็นการเศรษฐกิจ ทีนี้ก็ตายหมดแล้วที่คอกยังอยู่อะไรยังอยู่ อะไร น้ำเป็นน้ำบาดาล เองแต่ช่วงนี้น้ำมันจะไม่ค่อยไหล
กำนันอยู่ไหนกำนัน
พื้น ครับ ใน พื้นบ้านข้างในจะเป็นพื้น
ประมาณแสนหนึ่งได้
แกอยู่
โอเคครับ
ค่ะมองกล้องนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ไม่ปุ๋ยเขา
ออกทางทางเดิมออกตรงไปทาง
เอองบกระทอนออกก็ได้เนาะ รอมันจะ
ไปหาไก่มาให้เพิ่ม
นี่
เออจะไปหาไก่ไก่บ้านใช่ไหม
ไก่บ้าน
เออจะไปหาไก่บ้านมาเพิ่มให้
มาเดี๋ยวเอาดินลงก่อน มาเดี๋ยวเตรียมดินก่อนจะได้ปลูกเลย
ตาม
คุณหมอ
ตาม
สาวไปไหนหมด
แป้นให้ไม่ใช่ลุง
โตวันโตคืน โตวันโตคืนลูกดกๆนะคะ ได้ผลผลิตไว
หันหน้ามาดูกล้องนะ
ๆโอ้ท่านเกษตรบอกว่าไม่ไหวจัดเอง
เอาเอาอะไรมาเอามะเขือมาลง
ลองตาย จะได้ความ
ตรงไหนหมดเลย
เก้าแล้ว
ทางนี้ด้วยด้านหน้าด้วยทางนี้เลย
เป็นอาคาร บางคนเนี่ย
ของยังมาเสายังไม่มาพร้อมเลยกูสิบสอง
วันนี้
วันนี้เอา
วันนี้วันนี้บ่ได้ดอกวันนี้ยังไม่ได้นัดอะไรเลย
ตอนนี้ก็จะไม่ยากเท่าไหร่จะมีแค่เรื่อง
นายถ้าวันไหนที่ช่างทำก็ ให้แจ้งชาวบ้าน ก็จะมาถวาย
ไปไปสิบว่าสามงานที่บ้านก็จะใส่ไปเลย ท่านดูดูน่าจะร่างกายสมบูรณ์ดียกปูนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
จริงถ้าเดินออกมาก็ดีนะ ท่านรองนี่ถามจะตกใจมาได้ไหม
ได้ไหมเอ้ยของเรา
เราอยากได้อย่างนี้ ลองบอกมึงรู้
ไม่ไหน
สุขภาพแข็งแรง
เราบอกไปแล้วนะ เราบอกกลับแล้วนะ
นะ
มีปัญหาอยู่เนี่ย เอา
นายนายไปปลูกผัก
ปลูกผักบอกเอาไปปลูกผักมันยายเดี๋ยวไปปลูกผัก
ลองลองอาจารย์กับลุงนี่ก็ได้ใกล้
เอาพระอาจารย์ลงเลยครับพระพระครูให้ต่อรบอ่าที่เหลือก็หัวหน้าตัวเราตาม
ใส่สปริงเกอร์ได้นี่ให้ใครกันได้เลยทางใหญ่ไปดูบ้านลงไปไปแต่เมื่อวาน ผมมาเอาน้ำลงไว้อย่างดีเลยบ้านไปดูไปอย่าง
โอ้ยไม่ได้ไป
ๆนี่ต้องใช้ฮะคำถามเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นะ ท่านเป็น
ครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าดูคลิป ยูทูบ มันบอกมันลงคลิปว่าโคกหนอง เออมันลงว่าโคกหนอง
ลองได้ยังครับ
จบมหกยังเยอะ แสดงว่ารุ่นปอพีนี่แก่แล้ว แสดงว่าได้ขึ้นไปเป็น ปลัดจังหวัดแล้ว
โอ้ยยายก็ไหวอยู่ ปกติแกก็แกก็ปลูกเอง
เดินใช้ไม้เท้าไปที่
ไหนไหน
ตอนแรกมันสิไม่ได้มาเก็บมวยแบบ
ไม่ลองเทียน
บ้านไหนต่อ ไปที่ไหนทนายไปที่ไหน
มันโคตรมันแน่นอยู่
มันแน่นมันแน่น
เกือบไงล่ะ
พอจะมาดูเขาทำบ้านเด้อจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่คุณดูแลเรื่องเอกสารนะที่
อ๋อแล้วเป็นอะไรครับ
คือทางพ่อเขาเป็นพี่ชายของแม่ผม
อ๋อก็
เขาเสียมาคนเล่น
อืม
อันนี้บอกที่บ้านน้อง
อ๋อเป็นผู้ชีพอบตด้วยโอ้ดีดีเนาะ
เอกสารการยินยอมให้ใช้ประโยชน์
ได้บุญ
ไปของออกมา
ได้บุญได้บุญ โอ้โหดู อ่าโอเคดูสภาพบ้านแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนิดนึง
ครับครับ
ชื่ออะไรชื่ออ้อ ธรรมดา อ้อธรรมดา ธรรมดาที่ไหน
ท้องถิ่นอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ
ไม่มีใครมองกล้อง
แล้ว บริการนะสามร้อย
กัน เขาสุหูว่ามูฮัมหมัดของเขาบน
อายุเท่าไหร่ สี่สิบหกเกิดพศไหน จำไม่ได้เดี๋ยวบัตรประชาชน
มีภาพก่อน
เอาออกมาอีกแล้ว อีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่ใช่เดือนปีละปีละปีละสามครั้งใช่ไหม ปีละสามครั้งแล้วก็สี่เดือน
ไม่ให้สร้างมาสองสามหลัง
อ่าโอเคไม่มีอาหารเรื่องการกินไหม
ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีเนาะไม่ถ้ามีจะขออาหารเที่ยงจาก
ที่บ้านนี้ร่วมมือดีครับนาย
โอเคโอเคไม่มีปัญหาเนาะอ่าไม่มีปัญหาตอนนี้ถ้าไม่มีปัญหาครับตอนนี้เหลือปัญหาเดียวครับอาจารย์ก็คือเรื่องของ ก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์
รถรถบัสก็มีอยู่ไม่นาน
ไกลไหมจากนี้ไปอนามัย
ไม่ไกลค่ะแป๊บเดียว มันอยู่มันอยู่ในบ้านในหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านที่ตั้ง
ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านไป
ค่ะไปส่ง
หรือยังไงหรือมาฉีดให้เขาหรือยังไง
ได้ได้
อืมลองกันดูก่อนมันมันมัน
แต่เราจะเลือกถ้าธรรมดาก็ไม่ถึงร้อย ใช่สั่งจาก Shopee
พูดไปว่าไปสอบได้เป็นภาษา
โปรแกรมสำเนียงมันหันกับบนแล้ว
พ่อเดินมาใหม่หมดแล้วผม
ก็เดินเดินเดิน
ใช้ได้ครับ
เขาจะไม่ได้อยู่
อันนี้ก็เหลือแค่มิเตอร์
แต่ว่านี่
อ้าวเฮ้ย
อ่าของพนักงานอำเภอ มียังก็บอกได้
บอกเขา
เดี๋ยวนายอำเภอจะมาตามดูเด้อเรื่องน้ำประปาเรื่องบ้านเนาะ รับการช่วยเหลือบอก ต้นต้นต้น โอ้ทำไมถุงใหญ่จัง
ให้ให้นายปลูกปลูกผักมะเขือ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยเพื่อนเพื่อนตั้งน้ำเนี่ยเพื่อนน้ำน้ำ ต้นต้นต้นเปิดน้ำ
ให้ท่านลองผมเองเลย ท่านลอง
เป็นลมนะครับท่านร้อนแดดมันแรง
ไม่มีปัญหาเอาไปย้าย
<laughs>
ไหนผู้ใหญ่ไปไหน
มาน้ำมายัง
พี่ตำรวจปลูกยังฮะให้พี่ตำรวจปลูกสักต้นดิ
ปลูกด้วยกันครับ
อย่าหันดาก
อย่าหันดากใครหันหน้ามา
หันเขาหรือหันออก
หันหน้าก็มาตั้งท่าจ้า หันมาหลังจ้า
เขาบอกว่าหันหน้าเขา นี่ย่ามาทางนี้ย่านี่
หันหลังให้ระวังเจ็บตูดเลย
ย่าย่า สนามละหลายเนี่ย ย่าทางนี้หน่อยย่า
พริกก็มีมะเขือก็มีเขาปลูกให้แล้ว
ทางมันออกลูกเก็บไปฝากเลยเด้อ งานต่อเช่นเรื่องบ้าน เรื่องการก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยผมจะมาตามต่อว่า เช่นประปาที่ผู้ใหญ่รับปากว่าจะใช้ฟรีเนี่ยใช้ฟรีจริงหรือเปล่าผมจะมาดูนะ
จริงครับ
ไม่ใช่ว่าผมจะวันนี้กลับแล้วผมไม่มาไม่นะ